สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ รถผมพอเปิดออกมามีกลิ่นอับในรถครับ กลิ่นอับ กลิ่นไม่ถึงประสงค์ กลิ่นหายใจไม่ค่อยออกนะครับ ผมจะมีวิธีที่จะทำให้รถเราพอเปิดประตูออกมา หรือมีคน สัญจรไปด้วย มีคนนั่งไปด้วยครับ จะทำให้รถเราหอมขึ้นครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับ ครับ แล้วก็เอาภาชนะเราเนี่ยครับ ที่มีตามบ้านนะครับ หากระปุกที่มันสวยๆหน่อยครับ ปุกมันสวยๆหน่อย แล้วก็นำมาเจาะ นำมาเจาะเลยครับ แล้วก็เจาะไปแบบนี้ครับ เจาะไป เจาะไปแบบนี้ครับ เจาะไปแบบนี้ครับ พอเจาะขอบรอบหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาเจาะฝาครับ เจาะฝา เนี่ยครับ เจาะ พอเราเจาะฝาเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดฝาออกเลยครับ อ่า เราก็ เอา กระดาษทิชชู่ ไอ้ สำลีครับ แล้วก็เอาสำลี ลงไป แต่ถ้าไม่มีสำลีก็ใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ เอาสำลีลงไปเลยครับ สำลีลงไป แล้วก็เทน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยครับ มันจะมีความหอม หอมมากเลยครับ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย เทลงไปเลยครับ เทไปในขวดของเรานะครับ พอเท แล้วเราก็ปิดฝาครับ อ่าครับ หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปไว้ที่รถเรานะครับ เดี๋ยวไปดูครับ อ่า เราก็เปิดรถเราครับ แล้วก็ไปวางไว้เลยครับ รถเราตรงมุมไหนก็ได้ของรถเราครับ ตรงมุมนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับ พอเราขับไปใครเปิดประตูออกมาก็จะหอมขึ้นมาเลยครับ ครับ วางได้หมดในมุมของรถเราครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ